อยู่แล้วไงน้ำมันก็ไม่กระเด็นเข้ามานะ
อ๋อเหรอ
ส่วนด้านอื่นๆน่ะ ส่วนด้านอื่นๆมันก็ปกติอ่ะมันก็เป็นไอ้ตะข่ายที่เชื่อมใส่ให้มันก็เป็นตะข่ายกาวไนท์ไงตะข่ายกันสนิมอ่ะ
อ๋อ
อืมครับดีเลยมาอยู่ชายทะเล
ใช่มันเป็นตะข่ายกาวไนท์นะที่เชื่อมไปให้อ่ะไม่ใช่ตะข่ายเหล็กนะ
อืมครับโอ้อย่างนี้ก็ดีเลย
ลมมันก็จะผ่านไปผ่านมานั่นแหละก็คือมันจะโล่งปลอดโปร่งอ่ะ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าพี่จะใส่สแตนเลสรอบรอบสี่ด้านอย่างที่เราคุยกันไว้ตอนแรกอ่ะ
อืมครับ
มันก็ดีไอ้รอบด้านๆอ่ะมันก็ดี แต่ ถ้าพื้นมันอ่ะถ้าใส่สแตนเลส มันจะแพงกว่าเดิมเพราะว่ามัน ต้องมันจะทำยากกว่าไง มัน
อืมมัน
ทำยากแล้วผม
เพราะมันละเอียดนะ
มองว่า ใช่มันจะใช้มันทำได้หมดแหละแต่ว่ามันจะมีค่าแรงช่างที่ทำไง หนึ่งค่าของสองค่าแรงมันไม่ได้ว่าทำ
อืม
ชั่วโมงเดียวเสร็จนะ
อืมครับ
มันทำนานมันทำนานแล้วมันก็บวกอีกนิดหน่อยแต่ทีนี้ ผมว่ามองว่าจำเป็นไหม มันก็ไม่น่าจะจำเป็นเพราะ แค่พื้นไม่อัดอย่างเดียวก็พอแล้ว
อืมจะ
ลูกค้าใช้ได้อย่างน้อย
อืม
ผมว่า5 ปีก็ไม่พังอ่ะ
เอาออก
โอ้เอาอย่างนั้นแหละครับ
5 ปีก็ไม่ผุ
โอ้อย่างนี้ถือว่าทนทานแล้ว เอาแค่3 ปีนี่ก็คุ้มแล้วครับ
ใช่เพราะว่า ใช่5 ปีมันก็ไม่ผุถ้าใช้ตัวไม้อัดกันน้ำอะนะมันเป็นไม้อัดสีดำอ่ะที่เขานิยมใช้อะนะสีดำส่วนในรูป
อืม ครับ อ๋อเขามาปู
ที่พี่ส่งมามันไม่ใช่ไม้อัด เคลือบพลาสติกนะ มันคือไม้อัดแล้วก็เอาผ้าสักหลาดมาทากาวติด
เหรอ
อืม
อ๋อผ้ากับ
ส่วนขอบ
แข็งแข็งอะเนาะ
เอาเป็นผ้าสักหลาดขายที่ร้านประดับที่ร้านขายประดับยนต์อะมีอยู่แล้ว
โอ้โอ้โอ้ครับ
แล้วก็ขอบมันที่เห็นน่ะในรูปที่พี่เห็นน่ะรอบขอบมันก็คือขอบประตูรถยนต์ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ประตูขอบรถยนต์
เออมันคือขอบประตูรถยนต์แล้วเขาก็มาเก็บขอบอย่างเงี้ย
ที่เอามาหุ้ม อืม
แต่ว่าเขาทากาวติดผ้าอย่างนั้น
อืม
วันหนึ่งฝนตกน้ำสาดไม้มันอยู่กับผ้าไง มันจะเปียกตลอดเมื่อก่อนผมก็ทำ
อืมอืมอ๋อมันก็เท่ากับอุ้มน้ำอ่ะนะ
ก่อนก็ทำกันแหละ ใช่มันจะอุ้มน้ำเลยของกลายเป็นว่าถ้าโดนน้ำเดี๋ยวมันก็แห้ง กลายมันจะอมน้ำไปตลอดเลยเปียกถ้าเปียกก็เปียกอยู่นั่นแหละ ถึงเป็นไม่อาจกันน้ำแต่ถ้าเปียกตลอด
เออ
เดี๋ยวก็บวมไม่รอดไม่รอดยังไงก็ไม่รอดผมเคยทำแล้ว
อืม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 อ๋อ
ไม่ work ไม่ work เคยทำแล้วไม่ work
ดีดี ก็เดี๋ยวจะไปจอดโชว์ไว้ที่หน้าวัดพระธาตุพนมซะหน่อย
อืมแต่ถ้าเกิดว่าติดขอบ ไอ้ขอบสีด้านที่เป็นสแตนเลสไอ้งั้นเออผมว่าก็สวยดีแต่ผมคิดว่าผมเพิ่มให้1,800อ่ะแต่พื้นมันผมว่าเป็นเหมือนไม่อาจเหมือนเดิมมันดีละ
ไม่อ่านเหมือนเดิมเหรอครับดีแล้ว อย่างนั้นอย่างนั้นละทน
เออไม่อาจเหมือนเดิมมันดีแล้วส่
โอ้ยเขาไปปูนอนเป็นบ้านได้เลย
วนอยากให้สวยอ่ะถ้าอยากให้สวย ไปหาพรมมาใส่ก็ได้ที่มันสามารถเราแปะกาวสามหน้าเงี้ย
เออเดี๋ยวแม่บ้านผมแกจะตกแต่งเอง
พอเราเบื่อแล้วก็แกะออก เออพอเบื่อแล้วก็แกะออกเป็นพรมเป็นเหมือน
ข้างหน้า
อืม
ผ้าที่เราสามารถแกะออกมาได้อะนะ
อืมอืมครับ
แต่ถ้าทากาวติดผมไม่เห็นด้วยไง
ข้างหน้าข้างหน้าทำไง
โอ้ ไม่สวยเลย
ข้างหน้า
แล้วจะแกะลำบาก
มัน มันอม
เราเหยียบ
อืม
อืม ไม่ไงไม่บ้านถามไงนะ
ไม่ข้างหน้าทำแบบไหนอะตรงที่ว่าเราเหยียบขึ้นไปอะ ข้างหน้า
โอ้ก็เหมือนตัวเก่า
อ๋อข้าง หน้าเดี๋ยวจะปูสแตนเลสให้เป็นแผ่นดีไหมสแตนเลส
เป็นแผ่นหรือเป็นซี่
หรือว่าจะเอาเป็น
เป็นซี่
อ่า ตรงฝาประตูใช่ไหม
ไอ้ตรงฝาประตูที่ว่าเปิดแล้วก็เราเหยียบได้อะ
เออก็มีก็ ตรงนั้นก็จะเป็น จะเอาอะไรเดียสแตนเลส ไม้อัดหรือว่าตะแกรง
เป็นตะแกรงดีไหม ตรงนั้นน่ะเนาะเป็นตะแกรง
เดี๋ยว
เออเป็นตะแกรงเป็นตะแกรงเหมือนเดิมอย่างที่ผมทำก็ดีนะ
ที่ว่า ใช่ อ่าได้ได้ได้
ให้ดูรูป
ก็เพราะผมทำเป็นตะแกรงไว้ให้เนาะผมก็มันก็แข็งแรงอยู่นะ
ให้ดูรูป
ค่ะค่ะค่ะ
เหยียบไปเรื่อยๆลมมันก็จะผ่านดีไงเวลาเราขี่ปุ๊บลมมันก็จะพัดโดนขามันก็เย็นๆไง
อ่าอ่า
แต่ถ้าเราไปตีมิดเป็นกล่องเลยถ้านึกสภาพดูแล้วอ่ะ
อ่า มันไม่สวยเนาะ
ผมว่ามันเหมือนกล่องอ่ะ
ตะแกรง
อ่าอ่าอันเนี้ย
เออเนี่ยเป็นตะแกรงเป็นตะข่าย
เวลา
อืม
ตะแกรงมีช่อง
เออ เออ หรือไม่ก็เป็นตะข่ายเหมือนเดิมอ่ะเป็นตะ
อืม
อ่า
ข่ายเหมือนเดิมผมว่ามันก็ดีนะ
อ่าอ่าใช่
เนี่ยอย่างรูป
เวลาขับรถมันก็
แบบ
ที่
ลมมันก็จะผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ย
มีอักษรชี้นั่นแหละ
อ่าได้ รูปแบบที่ว่าอักษรชี้อ่ะนะแบบนั้นเลยอ่ะ อืม
อืม
นี่ใช่ไหมที่เหยียบนี่ใช่ไหมยื่นมันก็ยื่นออกมาเยอะอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่านั่นแหละแบบเนี้ยแบบเนี้ยสวยโอเคเลย
อืม
อ่าถ้าสังเกตด้านหน้ามันจะมีหางนะที่เขาเรียกหางกระเบนกัน
อืม
คือเวลาที่เราเปิดฝาประตูปุ๊บมันจะค้างบนหางเห็นไหม
ค่ะ
มันมีส่วนที่ยื่นออกมาหน่อยเหมือนกันชนน่ะ
อืม
เวลาเราเปิดฝาไปปุ๊บมันก็จะขึ้นไปค้างอยู่
ค่ะค่ะ
ต้องไปมองตัวรุ่นพวกตัวหกขุนนะถ้าหกขุนมันจะมี มันจะต่างกันกับ ไอ้ พวกตัวสี่หุนสี่หุนมันทำไม่ค่อยเยอะไงแต่หกขุนทำเยอะ
ค่ะ
เหล็กมันจะ รายละเอียดเยอะมันจะเยอะกว่า
อืม
เพราะมันแพงกว่าไง
อืม
เหล็กตัวเหล็กก็เป็น ท่อปลาหกขุนทั้งตัวเลย
ค่ะ
เวลาไปเหล็กผมจะพ่นให้มันมีแต่สีบอลไปนะเพราะว่าตัวเหล็กมันสีบอลใช่ไหม
โอ้
ค่ะ
เออ
สีเงินตัวเหล็กมันสีเงินผมก็จะพ่นทับสีเงินไปให้
สีเงิน อืมเจ้าสีอะไรครับ
สังเกตง่ายพ่วงข้างอ่ะถ้าเป็นเหล็ก
แมวสีเขียวนะ
ถ้าทำมาจากเหล็กดำอ่ะเขาจะ
บอกได้นะ
พื้นมันผิวมันจะใสไงอีกอย่างหนึ่ง ไอ้พวกเหล็กท่อประปาเนี่ย แนวเชื่อมมันจะไม่เหมือนจากเหล็กดำนะ
ค่ะ
ถ้าจากเหล็กดำเนี่ยแนวเชื่อมมันจะสวย
อืม
เหล็กดำปกติทั่วไปเนี่ยแนวเชื่อมมันจะสวยเดี๋ยวจะสงสัยว่า ทำไมประปามันเชื่อมไม่สวยประปาไม่มีใครในโลกแค่เชื่อมสวยเลยครับ
ค่ะ
ไม่สวยเลยเพราะว่ามันเป็นกาวไนท์เวลาเชื่อมไปมันจะฟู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 
อืม
อืม
แล้วตรงจุดที่เวลาเราเชื่อมไปสมมติจอยเนี่ยเราเชื่อมปุ๊บด้านข้างๆอ่ะกาวไนท์มันจะพองนิดๆหน่อยๆเป็นงั้นผมถึงมองออกไงว่าคันไหนประปาคันไหนกาวไนท์
ค่ะ อืม
ประปามันจะมีข้อเสียตรงเนี้ยเวลาพื้นมันจะเชื่อมไม่ค่อยสวยอ่ะเวลามันพองเวลามันร้อนหน่อยเนี้ยมันก็จะเชื่อมไม่ค่อยสวยมันไม่เหมือนเหล็กดำ
ค่ะ
เหล็กดำนี่เชื่อมยังไงก็สวย
อืม คือมันทำง่ายแต่บรรดาเหล็กอะนะ
ถ้าเหล็กกาวไนท์เชื่อมไปมันก็จะพองหน่อยนึง
อืม
แต่บรรดาเหล็กทั้งหลายนี่คือเหล็กดำนี่คือทำง่ายที่สุดออกดูเหมือนดูรวยดูสวยที่สุด
ออกใช่ถ้าเน้นถ้าเป็นความสวยความเนียนนะ
แต่คุณภาพไม่เท่าไหร่
มันสู้เหล็กดำไม่ได้หรอก
อืม
เออ
เพราะว่าเหล็กดำมันก็คือเหล็กดำธรรมดาไงแล้วก็เชื่อมเอาสวยขนาดไหนก็ได้ แต่เหล็กกาวไนท์อ่ะตรงแนวเชื่อมมันจะสวยไม่สู้เหล็กดำเชื่อมยาก
อืม
อืม
ขึ้นชื่อว่ายากกว่าแต่ถ้าความทน
อืม
ดำเนี่ยผมว่าไปจอดริมทะเลไม่เกิน2 ปี
อ๋อถูก
2 ปีนี่เรียบร้อยพองร่อนแน่นอน
เคยเห็น เคยเห็นทา ทาสีกันแล้ว
ถ้าอยู่ยิ่งอยู่ใกล้ทะเลนะเรียบร้อยเลยแดงทั้งคันผ
อืมอืม
ุแล้ว ผุแล้วเรามาทำสีผุแล้วผุเลยนะเหล็กอ่ะมันไม่ใช่ว่าผุปุ๊บแล้วเราพอมาทาสี มันจะหายมันไม่หายไง
อืม
จ้ะ
มันก็จะพอนานๆไปมันก็จะบวมดันสีหลุดออกมา นึกออกไหม
จ้ะ
อืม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 
มันเพราะว่าระบบทำสีของเราอย่างรถพ่วงข้างที่เขาทำกันอ่ะ มัน สีมันไม่เหมือนกับรถยนต์ไงรถยนต์มันเหล็กใช่ไหมมันก็เหล็กนะรถยนต์เนี่ย แต่ระบบที่เขาทำสีมาที่เขาเคลือบมาในรถของรถยนต์เนี่ยมันคือระบบที่มันสุดยอดอะ แต่เราพวกร้านพวกข้างพวกเนี้ยมันจะทำสีได้เหมือนรถยนต์เหรอมันไม่มีใครทำได้หรอกผมเห็นมาเยอะแล้วมันก็ผุถ้าเป็นเหล็กธรรมดายังไงก็ผุ
อืม
ไม่เหลือ
อืมครับ
มันก็เลยกาวไนท์ดีกว่าไงมันจะทนไง
อืม
ตรงนี้
อืม
ก็โอเคตามทำให้มันดีนะ
ไฟ โอ้โหมีอยู่แล้วระดับฝีมือช่างอย่างนี้ไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวนี่ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ไฟเลี้ยวด้านหลังไฟเลี้ยวด้านหลังใช้ได้ครับ
อืมแล้วก็ไฟเบรกที่คู่กับไฟเลี้ยวนี่ก็คือใช้ได้เลย
ตัวนั้นมันไม่ใช่ไฟเบรกนะที่มันจะมีสองตาที่อยู่ข้างหลังมันจะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟหรี่
อ๋อ อ๋อเป็นไฟส่อง เป็นไฟหรี่ไฟส่องสว่าง ไฟสัญญาณหยุดอะไรใช่ไหม
เป็นไฟหรี่
เหมือนกับไฟท้ายรถอะนะ
เห็นไหมเวลา อ้าวเห็นไหมเวลาสตาร์ทรถปุ๊บไฟจะติดตลอดอ่ะ
อ๋อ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 เข้าใจแล้วนึกออกแล้ว
มันต้องติดไฟหรี่ก็คือแล้วเราไปเข้าสายเข้าไฟหรี่ เพราะเวลาเราขี่กลางคืนคนจะต้องเห็นไง
อืมอืมอืม
ถ้าเราไปติดไฟเบรกเกิดเราขี่ไปแล้วยังไม่ได้เบรกอ่ะมันก็คนก็มองไม่เห็นดิอันตราย
อืมใช่ใช่
เออเออใช่
ส่วนใหญ่พวกที่อันตรายก็คือ เราวิ่งกลางคืนไปแล้ว
ทีนี้ผมต้องของ
พวกตามหลังมาไม่รู้ว่าเป็นรถพ่วงข้างอย่างเงี้ย
ปู ปูอะไร
มันจะวิ่งสวนขึ้นมาฝั่งซ้ายที่จากประสบการณ์ที่ผม
ผมต้องของ
หน่อยต้องปู
เห็นนะ มันพวกมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยแหละที่มักจะชนอ่ะมันจะสวนฝั่งซ้าย
แบบนี้
อืมครับ
แล้วก็จะชนแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุเพราะมันไม่เห็นไงว่ามันคือพ่วงข้างนึกออกไหม
อืมอืมอืมครับครับนึกออกนึกออก
แต่ถ้าเรามีไฟติดตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ปูตามช่าง
มันก็จะเห็นเราเป็นรถพ่วงข้างมันก็จะ ปลอดภัยไงไฟนี่จำเป็นนะผมแถมให้ทุกคันนะที่ติดให้เนี่ยของลูกค้าเนี่ย
โอ้
ใช่ใช่ใช่
เหรอครับขอบพระคุณมาก
ใช่ใช่พวกไฟเนี่ย
ก็โอเคทำตามนั้น
มันจำเป็นมันต้องมีคือผมแถมให้ทุกคันไง
โอ้ใช่
คันนี้มันมีไฟหน้าด้วยมันเป็นสปอตไลท์หลอด กี่นิ้ววะ3 นิ้วเป็นสปอตไลท์นะพุ่งไกลปิดเลย
อืม
ข้างหน้านะมันเป็นสปอตไลท์ 3 นิ้ว
อืมอืมอืม
LED เป็นหลอด LED
ครับ
อันนี้ก็แถมให้ฟรีไปกับรถนั่นแหละ ครับผม
อืมครับ
อ่าโอเคแต่นี้เข้าใจละ
เข้าใจแล้วนะมีอะไรสงสัยไหมแม่บ้าน
อืม
อืม เข้าใจละนะ
อ่าสรุปจะเอาแบบไหนดีด้านข้าง
เออ
ด้านข้างก็คืออลูมิเนียมใช่ไหมหรือว่าไม่เอา
เอาสแตนเลสเนี่ย
เออนั่นแหละสแตนเลสอะเอาปะล่ะ
สแตนเลสครับ มีส
ที่ว่า กันอะตกลงเอาไหมล่ะอยากได้ไหมล่ะหรือว่าจะเอา ตะข่าย
อ๋อ
อืม
เขาก็จะได้ไม่ซื้อ
อ๋อแต่ว่า ไอ้ตะข่ายเนี่ยเขามีอยู่แล้วเนาะ
อ่า ก็ตะข่ายก็ได้
ใช่ตะข่ายผมใส่ให้ไปอยู่แล้วไง
เขาบอกว่าน้ำไม่เข้าอ่ะ
เออเพราะว่ามันปังโคลน ปังโคลนมันก็เอาอยู่อยู่มั้งมันน้ำเป็นแรงคงไม่กระเด็นมั้งครับใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่บางคนมันมีบางคนที่คุมล้ออยู่แล้ว ผมมันไม่กระเด็นเข้ามานะ
อืมอืม
มันไม่กระเด็นเข้ามานะที่ใช้กันอยู่เนี่ย
อืม เพราะว่า
รถพ่วงข้างที่ทำเป็นไอ้พ่วงข้างสองแถวอะ
เวลาฝน
แถวบ้านเพ
ตก
แถวบ้านเพอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยนะแถวแถวระยองบ้านผมอะเยอะนะ
มากๆนะ อืมเหรอ
มันก็เป็นบางคนธรรมดาธรรมดาเลยบางคนก็ ผมทำให้จากยางนะบางคนที่ผมจะทำให้อะเป็นยาง
อ๋อ
อืมอืมดี
ถ้างั้นไม่ต้องก็ได้
เป็นยางนอก
ไม่ต้องก็ได้
ยางนอกมือสองเก่าๆใช่ไหม
เอาตะข่ายอย่างเดียว
แล้วเราก็มาพับ
อืม
นึกออกไหม
ครับ
มาพับเพราะว่ามันผมเน้นความทนไงถ้าเป็นบางโคนที่ทำจากยางมือสองเนี่ย มัน ทนมากอ่ะมันจะทนแล้วมันก็จะใช้ไปได้ตลอดเลยคือไม่มีคำว่าผุไม่มีคำว่าพังอ่ะบางโคนยางเราเนี่ย
เออเออนี่ทนอยู่แล้วเหรอครับ
ไม่
ใช่มันทนอยู่แล้ว
อืม เอาก็ยังก็ถ้าขายตามเดิมแล้วกับพื้นเหมือนอย่างที่ช่างว่านะลดค่าใช้จ่ายหน่อยทุนกำไรหน่อย
เอาทุนไปเยอะทุนไปเยอะเพราะว่า
เออเออเพราะว่า
ผมคิดทำให้ ราคา1,800เนี่ยจริงๆแล้ว ผมเชื่อเลยว่าไปทำที่ไหนก็ไม่ได้เพราะว่ามัน คิดค่าทำแบบถูกมากเลยแทบจะไม่ได้คิดค่าทำเลยว่ะสแตนเลสแผ่นหนึ่งแพงนะ
จ้ะ
เออใช่ใช่ใช่แพงแพง
สแตนเลสแผ่นหนึ่งพันกว่านะ
เออแค่เหล็กทุกวันนี้ก็แม่ไปดูราคานี่ก็กระฉูดเลยดิ
อ่ะโอเคตามนั้น
ครับเหล็ก เออถ้าคิดราคาเดิมก็แค่เราแค่ตัดไอ้ตัวสแตนเลสออกไปแค่นั้นเอง
จ้ะจ้ะโอเค
อืมอืมครับตัดออกไปเลยครับ
ก็เป็นตะข่ายเหมือนเดิมอ่ะเออ
ครับแล้วก็พื้นไม้กัน ฝน
เป็นพื้นเป็นพื้นไม้อัดกันน้ำพื้นสีดำ
กันน้ำ ครับนั่นแหละครับ
อืม
นะพยงผ้ายางไปเอาเนาะ
ก็เป็นแบบเรียบๆส่วนว่าพื้นอยากไปทำให้มันสวยก็เดี๋ยวลูกค้าไปหาอะไรมาแปะเอาก็ได้พวก ผ้าพวกอะไรที่แบบว่าแปะกาวสองหน้าแล้วก็แบบเบื่อเบื่อแบบล้างรถหรืออะไรเงี้ยก็
เออ
ไม่เป็นไรมีย่า
แกะมันออกอะไรประมาณเนี้ยอย่าไปติดถาวรติดถาวรมันจะบวมไงมันจะอมถึงมันกันน้ำแต่อยู่น้ำตลอดมันก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
เอ๊ะกระจกกันด้านหน้านี่ทำได้ไหมครับเดี๋ยวผมส่งตัวอย่างให้ดู
กระจกเลยนะ
อ่ากระจกกันไอ้กันด้านหน้ากระจกรถเนี่ย
ดู
ดูซิว่ามันพอมีไหม
จบไอ้นี่มันจบ
กันกันศาสตร์ด้านหน้าคนขับเนี่ยนะ
อ๋อนี่มันน่าจะใช่กระจกนะผมว่าน่าจะเป็นอะคริลิก
เอออะคริลิกอะคริลิก
มันคือ ทำขอบอะคริลิกนะ
เออ
เออมันไม่ใช่กระจกหรอกครับ
เออไม่ใช่เหรอเนาะ
อะคริลิก ไม่ใช่ไม่ใช่
เออผู้หญิงคนนั้นไปวันนี้เขาแนะนำผิดแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ยห้อยลงมาจากไอ ตัวบน ของ คานรับข้างบนเนี่ย ได้นะครับ
อะคริลิก ปกติผมไม่ได้แบบนี้เลย ถ้าอย่าง ถ้าเขาทำมา เขาทำมาอยู่ อะคริลิกแผ่นหนึ่ง ตัดแบ่งทำ แล้วผม ซื้อแผ่น บาท
สัญญาณไม่ดี
ใช่ ไอ้ตรงนี้ผมไม่มีอ่ะไม่มีแผ่นอะคริลิกอ่ะ
แต่เป็นกระจกได้ไหม
เป็นกระจกเหรอ
เสี่ยง
เสี่ยง
ครับ
เสี่ยง
มันกันได้ดี เพราะเราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเวลาลมสาด
ต้องแข่งต้องแข่งแบบนี้ไง
ฮะ
เหมือนของเราอ่ะเหมือนสามล้อไฟฟ้า
ผมว่า ไม่นะ
ฮะ
ไม่เหมาะนะแตกขึ้นมาเนี่ยให้มองเรื่องอันตรายไว้ก่อนนะ
เอออันนี้นี่สำคัญ
ใช่ ผมว่าไม่มีใครกล้ากระจกไปติดนะเกิดวิ่งวิ่งอยู่มันแตกใส่หน้าตัดคอขาดมันไม่คุ้มนะผมว่าเนี่ย
เออเออ ยกเว้นเป็นในอันนั้นอ่ะเนาะเป็นพลาสติกแข็ง
ใช่มันคืออะคริลิกนะครับเป็นพลาสติกแข็งตัวเนี้ย
เออเออเออ
อย่างนี้แหละ
ถ้าจะใส่พลาสติกแข็งก็จะเหมาะกว่า
ไม่ใช่ วิ่งไปกระแทกตึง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 เกิดมันแตกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอันตราย
โอ้นี่เสี่ยงนะครับเสี่ยงเสี่ยง
ใช่
อืม อืม
ถ้าเป็นอะคริลิก ผมก็ไม่นะแบบเนี้ยไม่เคยนะ
นะ ถ้าติดจะดูดีไหมฮะเผื่อกันสาด
ต้านลมไหมอ่ะ
ต้านลมเนี่ยโอ้โหลมแรงจริงๆเลยตอนนี้
อย่างไอ้ทำอย่างนี้มันจะต้านลมป่ะ
อืมแต่ต้านลม
เออเออเออไอเออไอต้านลมนี่เออตัวการ
คงจะต้านลม ปวด
เออตัวการเลยนี่ ถ้าพูดถึงว่าต้านลมเนี่ยใช่เลยนะเนี่ย
ถ้าเราวิ่งติปกติเราเคยมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ 80ผมว่าติดวิ่งได้ไม่เกิน
โอ้ ใช่ โอ้ยอย่างนั้นไม่ต้องแล้วครับเอาใส่หมวกกันน็อกเอาดีกว่า
ถ้าจะมองตามหลักตามหลักความเป็นจริงผมว่าโคตรต้านลมเลยเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่วิ่งวิ่งไวก็ลำบากเนาะ
ใช่มันจะวิ่งไม่ไปไง
อืมเนิร์ดเนิร์ด
ที่
เออผมว่าเออเนิร์ดเนิร์ดเออจริงจริง
พี่เคยเห็นรถเทรลเลอร์ไหมหางลากอ่ะ
โอ้เห็นเห็นเห็น
พี่เคยเห็นไหมว่าทำไมหัวเก๋งเขาต้องมีตัวรับลมที่เขาเรียกว่า dynamic เห็นปะ
อ๋อเออเออคิดออกแล้วครับออกแล้ว อืมอืมอืม
เห็นไหม
เห็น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 
ขนาดว่ารถ อันนั้นน่ะเขายังต้องติดหลังคาเป็นแบบแอโรไดนามิกเพื่อดันลมให้พ้นไปจากไอ หัวลากเทรลเลอร์ที่ลากตู้อะเห็นไหม
จาก เออตัวหัวข้างบน
เคยเห็นไหม
อืม เคยเห็นครับเคยเห็น
มันวิ่งไม่ไปหรอกนะเนี่ย
เออมัน
มันดันลม
อืมมันอืดผมไม่แปลกใจหรอกรถคันใหญ่พวกสิบล้อพวกอะไรทำไมเขาถึงทำให้ลมมัน พ้นหลังคา
ใช่แล้วอย่างตัวเนี้ยเรามาติดอย่างเงี้ยโอ้โห ผมมอง
อืมทำให้โล่งดีกว่ายังครับเอออย่างที่ช่างว่านะถูกแล้วล่ะ
ใช่มันดันลมแต่เวลา
เอาทำให้โล่งดีกว่า
นึกถึงนะเวลาวิ่งผ่านรถสิบล้อวิ่งผ่านเนี่ยผมว่าน่าจะกระเด็นลงข้างทางดูว่า
เออ โอ้โอ้ถูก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 แล้วขนาดรถมอไซค์เราวิ่งอยู่ข้างๆมันยังจะเกือบจะปลิวเลย
ใช่แล้วติดแผ่นดันลมขนาดเนี้ย เรามองเราบอกความเป็นจริงอ่ะผมว่า ผมไม่เคยเห็นระยองอะระยองมีหลายร้านนะแต่ไม่มีใครทำนะแบบเนี้ยผมว่ามันไม่ work มันก็อาจจะลูกค้าจะมองว่าดูสวยแต่ผมว่ามันต้านลมแบบสุดยอดแล้วลม
อืม เออ
ถ้าเขาติดเฉียงๆอย่างเงี้ยผมว่าลมมาดันเข้าใต้หลังคา ถูกไหม ถ้าเราไปตาม
อืมอืมถูกถูก
เวลาลมมันโดนตรงนี้ปุ๊บข้างบนมันเอียงหน่อยๆเห็นไหม ลมมันก็คงจะดันขึ้นใต้หลังคาหลังคาคงจะโป่งอ่ะมันก็น่าจะหน้าหงายเวลาเราขี่ฮะพอเราขี่ไปปุ๊บมันก็จะดันพยายามให้หน้ามันยกอ่ะล้อหน้าน่ะ
อืม ครับอืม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 ใช่ใช่ มันจะพะงับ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 ไง
เงือบเงือบเงือบเลยอ่ะยกเว้นแต่ขี่
เออ
เต่าสักห้าสัก10 20อะไรเงี้ย แต่ผมก็วิ่งไวกว่านั้นคงไม่ได้อ่ะน่าจะ ยกเกก
อืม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  นั่นแหละครับโล่งโล่งหน้าโล่งหลังอ่ะดีละ ช่างเหรอ
ลงหน้าลงหลังดีกว่าถ้ากลัวฝนสาดมันมีเขาขายเป็นแบบ
อืม
เป็นเหมือนพลาสติกก็ซื้อที่เขาสั่งมาจากในลาซาด้าชุดละ100 กว่าบาท
อืมผ้ายางใช่ไหมครับ
เออมันเป็นเหมือนมันโค้งนะ มันเป็นเหมือนตัวครอบอ่ะ ที่เขาครอบ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ก็เห็นพวกผู้หญิงก็สั่งมากัน
อืมเห็นเห็นอุ้ยแต่ว่าขับไปไกลก็ไม่ได้นะ
เออผมว่ามันไม่โล่งอ่ะไม่โล่งอ่ะ
ผมเห็นใช้แล้วก็ปลิวกันว่อนว่อนว่อนเลย
เออผมว่าไม่
สรุป อืมสรุปแล้วก็เปียกฝนความใส่สู้ใส่ชุดกันฝนไม่ได้อะ
เข้าท่า
เสื้อกันฝนกางเกงกันฝน
อืม
เอาครับตามนั้นนะครับช่างครับผม
อ่าครับผม
ครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ